คลิปนี้ก็จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของ Email นะครับ มันเป็นภัยจาก Email นะฮะ ซึ่งปกติเราจะเจอภัยเกี่ยวกับพวก SMS หรือหลอกโทรศัพท์มาให้เรากด LINE นะครับ add LINE เข้าไปแล้วมันก็จะส่งลิงก์อะไรเข้ามานะครับ อันนี้เป็นภัยจาก Email นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันเนียนมากเลยนะครับ มันส่งมาตรงเนี้ยนะครับ มันมีคำว่า Copyright Warning นะเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันเป็นวงเล็บว่า Google Docs นะครับ แล้วก็มี Domain Name ดูน่าเชื่อถือเลยนะครับ เป็น doc.google.com นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็เผลอกดไปแล้วนะครับเนี่ยโชคดีนะ ที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือกด Open จริงๆเนี่ยมันควรจะทำลิงก์ เกิดมันทำลิงก์แย่ๆ ลิงก์ที่ไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะเสร็จไปแล้วก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ โอเค ไม่เป็นไร ผมกดมาแล้ว มันก็มาเป็นหน้านี้ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นการเตือนมาจาก YouTube นะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นไฟล์ PDF ธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ แล้วก็ดันรู้อีกนะครับว่าผมเพิ่งอัปคลิปนี้ไปนะครับ เกี่ยวกับเปลี่ยนโช้คเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็เป็นลิงก์วิดีโอผมจริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้ากดปุ๊บมันก็จะครับนะครับ จริงๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็บอกว่าให้เราไปอ่านนะครับ รายงานฉบับเต็มได้ที่นี่นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่กดนะครับ ซึ่งจริงๆน่าจะ ถ้าเรารีบเราก็จะต้องรีบกดเลยนะครับ ซึ่งลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่มันจะพาไปที่หน้าล็อกอิน YouTube ปลอมแน่นอนนะครับ แล้วมันก็จะขโมย password เรานะครับ ตัวนี้โชคดีนะครับ ที่ผมเข้าไปที่ YouTube Studio ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็น warning ของจริง มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่คลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่คลิปนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเผลอไปกดนี่ก็ซวยเลยนะครับ ก็ถือว่าผมโชคดีนะครับ โชคดีไปนะครับ คราวนี้ไอ้เนี่ยนะฮะ ลิงก์มาที่เอกสารตัวเดิมเลยนะครับ นี่ก็คือเอกสารตัวนี้นะครับ Copyright Warning นะฮะ ก็เนียนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับ ตอนนี้ภัยมาหลายรูปแบบนะครับ มาทั้งจดหมายก็มีนะครับ โทรมาบอกว่าเป็นเพื่อนเรานะครับ เพื่อนเรานะฮะ แล้วก็เป็นเบอร์ใหม่ก็มีนะครับ เพิ่งโดนนะครับ คราวนี้มาในรูปแบบของ Email แล้วก็เตือน Copyright จาก YouTube นะครับ อย่าไปกดเชียวนะครับ แล้วก็แจ้งสแปมไปแล้วกันนะครับ ให้มันไปอยู่ในสแปมนะฮะ โอเค